นะ ก่อนหน้านี้สีฟ้าเข้าร่วมประกวดนะครับในรอบแรกชนะอนุบาลหนึ่งมาแล้วก็มารอบตัดเชือกชนะเด็กปอเตรียมมาครับ ก็เลยเข้ามาสู่รอบชิง พร้อมไหม ครับขอขอบคุณสีฟ้ามากนะฮะจบการแสดงไปแล้ว พร้อมนะลูก เฮ้เฮ้เพลงมา ชื่อฮะเอ้ย เฮ้เฮ้ สีฟ้ากองเชียร์โยกได้นะให้กำลังใจพี่เขาหน่อยโยกเฮ้เฮ้ นี่เป้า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 สะดุดกองล้มหัวทิ่มพลัวเอาเอาเอา เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ครับในช่วงต้นเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับการยืด และ เหยียดกล้ามเนื้อนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการออกกำลังกายแบบเต็มตัวนะครับ เฮ้ยสี่คนนี้เต้นไหมเนี่ย ฮะ ชลสิทธิ์เกี่ยวเขาไหม ขอบคุณหนังสือพิมพ์ สยองขวัญนะฮะคนใส่เสื้อแดงแล้วก็เสื้อเสื้อส้มนะครับจากหนังสือพระธุดงค์นะฮะมาทำข่าวด้วยในครั้งนี้นะครับ นะครับโดยเฉพาะคนใส่เสื้อสีส้มนะครับหนังสือพระเครื่องนะฮะลงหนังสือพิมพ์พระเครื่อง นี่ดูการดีไซน์ชุดนะครับโดยเฉพาะถุงเท้าถุงเท้านะครับมี ประดับด้วยฝอยๆฝอยๆนะครับ เก๋น่ารัก แล้วเกียรติศักดิ์เธอมาช้าแล้วไงเธอถึงไม่มีเขาอ่ะ ฮะพี่แฮกด้วยอ่ะ มาที่หลังไม่ได้อด อ่า เป็นไงบ้างธีรพงศ์คุณรู้สึกยังไงบ้างธีรพงศ์เอ้ย คณะกรรมการตัดสินนะครับประกอบไปด้วยนี่เลยคุณครูอมรคุณครูประเสริฐนะครับแล้วก็ครูวันชัยตลอดจนรุ่นพี่นะครับที่นั่ง เอ่อไกลเลยนะครับมานั่งตรงนี้ นะครับมาร่วมกัน ให้คะแนนน้องๆด้วยนะครับ
ดูแลร่างกายให้สุขภาพดีทั่วทุกคนมามาขยันแข็งขยับขากัน เลิกทานอาหารครบถ้วนออกกำลังทุกวันพวกโรคร้ายไม่มีทางจะกล้ากลาย
สีฟ้าขอเสียงหน่อยเร็ว จะจะ สีแดงสีเหลืองนั่งเหมือนมาดูไอ้พวกนั้นสารคดีอะไรเงี้ย เรื่องจริงผ่านจออะไรอย่างนั้นอ่ะ ว้าวไอ้เจ๊ฟิว ปรบปรบมือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ร่างกายแข็งแรงนะครับบริเวณอ๋อยังไม่จบไม่จบนะครับเสื้อของสีฟ้าเขียนคำว่าสีฟ้าซาบซ่าไร้พุงสดใสนะครับเออเข้าแถวเข้าแถวเดี๋ยวให้หัวหน้าทีมพูดนิดนึง นะขอคะแนนจากคณะกรรมการแบบอ่อนๆหวานๆนิดนึงใครใครเป็นหัวหน้าแอโรบิกสลันพร เป็นทุกเป็นทุก
สวัสดีคณะกรรมการเพื่อนๆน้องๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ หนูสีฟ้าทำดีที่สุดแล้วค่ะขอคะแนนจากคณะกรรมการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทั้งสี่สีปรบมือเป็นกำลังใจให้อ่าขอให้โชคดีครับกรรมการกำลังลงคะแนนอยู่นะครับ หนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราก็จะเน้นไปที่